สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็นรถขุดของยี่ห้อ KUBOTA นะ K หนึ่งสามห้า ยู เอส สาม นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดเทียบกันง่ายๆเนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะเทียบเท่ากับตัว HITACHI นะฮะ ZX หนึ่งสามห้า ยู เอส สาม ได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าสองยี่ห้อนี้เนี่ยในรุ่นนี้นะฮะเขาผลิตร่วมกันนั่นเองนะครับอ่าก็คือพวกอะไรเครื่องเครื่องของเขาเนี่ยรูปทรง body นะฮะเหมือนกันทุกอย่างนะลูกค้าครับแต่ว่าต่างกันแค่สติกเกอร์และก็ตัวแผ่นเพจเท่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะสภาพรอบคันของเขากันนะครับเริ่มจากตัวสเปคของเขากันเลยตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสเปคนะฮะที่เป็นสเปคลายหัวกระแทกหรือว่าสเปคลายแย็บแบบนี้นะฮะติดมาให้เดิมๆจากโรงงานของเขาเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปลุยในไซต์งานก่อสร้างนะครับก็สามารถเอาตัวนี้เนี่ยไปลุยงานแยกปงแยกปูนได้เลยนะครับนี่ลายแย็กเดิมจากโรงงานนะถ้าติดเพิ่มเนี่ยต้องมีแสนเกือบสองแสนเลยนะตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะแต่ขอยกหนักนะฮะแน่นอนตามสไตล์รถขุดญี่ปุ่นมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับมุ้งกงมุ้งกีนะสวยหมดนะครับรอยฉีกขาดของมุ้งกีเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะช่วงล่างกริปนะครับตัวนี้นะฮะอ่าช่วงล่างสวยนะครับ นี่นะหัวกงหัวเก่งนะครับไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะครับ หล่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับนี่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับพวกแผงหม้อน้ำนะฮะหม้อแบตเตอรี่นะฮะกรองอากาศเนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับก็ถ้าเกิดก่อนลุยงานตอนเช้าเนี่ยก็สามารถเปิดฝั่งนี้ service ได้เลยนะครับก่อนการลุยงานตอนเช้านะนี่นะฮะสวยนะครับด้านหลังมีโลโก้ HITACHI ตีตาเบ้งๆแบบนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะกองหลังมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรุ่นใหม่นะนี่นะฮะ safety ความปลอดภัยจัดเต็มนะครับนี่ ZX หนึ่งสามห้า ยู เอส นะฮะอ่ามีติดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะฮะปั๊มเปิมนะครับสวยนะครับ จุดรั่วซึมไม่มีนะตามพวก main สายของเขานะครับไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะฮะแห้งดีมากๆนะครับนี่นะฮะหล่อๆนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ boom arm นะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับไป นี่นะครับผมก็ถัดขึ้นมานะฮะในส่วนของด้านบนของเจ้าตัว K หนึ่งสามห้า ยู เอส คันนี้นะครับเนี่ยนี่ก็ได้เปิดฝาเครื่องรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะตัวนี้นะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขานะฮะเขาจะใช้เป็นตัว Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับลูกค้าครับเครื่องเนี่ยเหมือนกระบะ ดีแม็ก ทั่วไปนะแน่นอนนะครับพวกอะไรพวกการหาช่างซ่อมบำรุงนะฮะหาได้ง่ายๆเลยนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ราคาค่าอะไรเนี่ยก็มีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาด้วยเช่นกันนะตัวนี้นะครับเครื่องเหมือนกระบะ ดีแม็ก นะฮะ สี่ เจ เจ ช่างกระบะดูแลได้เลยนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องนะฮะใกล้ๆกันนะครับ นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนะฮะดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะตัวนี้นะครับอ่าผมปิดฝาก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ชึบนะฮะแน่นดีปกตินะ โอเคนะฮะแล้วก็ฝานะฮะโครงเครื่องของเขานะฮะหลังโครงหลังคาเนี่ยไม่มีผุนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของทางขึ้นตะกี้เนี่ยผมลืมให้ดูนะครับเขามีตัวสลับ control นะฮะมาให้ด้วยนะครับแอบอยู่ตรงนี้นะนี่ก็มีตัวสลับ control ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับเผื่อถ้าเกิดหน้างานของท่านใดนะฮะมีคนขับหลายคนนะครับแล้วก็สามารถมาสลับ control ตัวนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับแต่ละท่านถนัดได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับนี่นะฮะ รอนะครับ K หนึ่งสามห้า US นะฮะหรือว่า HITACHI ZX หนึ่งสามห้า US นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูภายในกันต่อนะครับชึบ นี่ หน้าตาภายในนะครับประมาณนี้นะฮะหน้าจอแน่นอนนะครับเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะฮะเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เลยพวกแอร์การทำความเย็นตัวนี้นะครับมาเย็นพร้อมใช้งานนะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันนะครับเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ยกตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะปั๊มถือว่าโอเคเลยเสียงเครื่องเนี่ยนิ่มมากนะลูกค้าครับอ่านี่นะฮะ คอนโทรล control นะครับใช้งานได้ปกติอันนี้ที่ลองกดตัวเนี่ยเป็นรอบต่ำของเขานะลูกค้าครับเดี๋ยวลองตัวเดินให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับบิดตัวทีละข้างนะครับ อ่าสู้แรงได้ดีปกตินะครับนี่แล้วก็พอเวลาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยกล้องหลังก็จะขึ้นแสดงโชว์แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆความ safety ความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มนะครับอ่าเนี่ยฮะในส่วนของตัวเดินถือว่าแรงดีนะปั๊มเปิมแรงดีหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเร่งเครื่องแล้วก็เดี๋ยว test การทำงานให้ดูนะครับนี่นะฮะปูดปาร์ตมากนะครับบอกเลยนะครับ นี่นะฮะ โคตรไวนะครับบอกเลยถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่าต้องการหารถนะสิบสองตันที่แบบว่าต้องการความไวในการทำงานนะฮะแล้วก็ต้องการนะรอบการทำงานที่ค่อนข้างประหยัดเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเขาใช้เป็นเครื่องอีซูซุนะประหยัดนะครับนี่นะฮะสวยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องยนต์สภาพภายในหัวเก๋งนะแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KUBOTA นะฮะ K หนึ่งสามห้า US สาม คันนี้นะฮะหรือว่าตัว HITACHI นะฮะ ZX หนึ่งสามห้า US สาม คันนี้นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสดทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนของแรมปั๊มเอยนะฮะเครื่องเอยตัวเอยของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับบอกเลยได้ว่าพร้อมลุยมากๆนะฮะถ้าเกิดท่านสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี่กับตัว KUBOTA นะฮะ K หนึ่งสามห้า US สาม คันนี้นะครับหรือว่าก็คือ HITACHI นะฮะ ZX หนึ่งสามห้า US สาม คันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับถ้าท่านสนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับลาไปก่อนฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ